คำศัพท์ภาษาอังกฤษสมัครแอร์ที่จะต้องรู้นะคะ เพราะว่าถ้ารู้เนี่ยมีโอกาสติดปีกสูงมากเลยนะ คืออย่างนี้ทุกคนคือเวลาที่เราอ่ะจะสมัครแอร์เนาะภาษาอังกฤษนั่นคือสำคัญ แต่แล้วเราก็ต้องใช้คำภาษาอังกฤษให้มันดูแบบทางการด้วยแก คือไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษธรรมดาทั่วไปแบบชนิดที่ general English อยากจะให้มันเป็นคำที่ออกออกแนวแบบ professional word นิดนึงที่ให้มันดู formal ในการสัมภาษณ์งานแล้วดูเป็นทางการ ดังนั้นคำวันนี้ที่จะให้ทุกคนนั่นคือคำว่า exceptional exceptional นี่ที่ pop up ขึ้นมา exceptional นะคะ ประเด็นเลยก็คือว่าเคยมีลูกศิษย์ครูคนหนึ่งเว้ย คือด้วยความที่เฮ้ยนางนางเก่งนะ นางจบอินเตอร์เลย แต่นางไปตกคำนี้ เพราะว่ากรรมการถามว่า how is the difference between good and exceptional นางก็แบบ เฮ้ย exceptional except ยกเว้นเปล่าวะ จริงๆ ไม่ใช่นะคะคำว่า exceptional คำนี้เนี่ยแปลว่า ยิ่งกว่า excellent ก็คือแปลว่าดีเลิศนะ ดังนั้น how is the difference between good and exceptional? Good is good, good is standard you know but exceptional is something beyond the standard อ่ะฮะดังนั้นคำนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าน้องเอาไปใช้เนี่ย ครูฝ้ายแนะนำว่าให้ใช้ในสายการบินแขก เช่น uh, exceptional service ของ Qatar Airways หรือไม่ก็ของ Emirates ที่แบบ provide an exceptional service นะคะ ทีนี้คำนี้เป็นคำที่กาตาร์เนี่ยเป็น keyword ของเขาเลยนะคะ ดังนั้นถ้าใครจะไปกาตาร์ก็พยายามให้ใช้คำนี้ในการโยงกับประสบการณ์ของตัวเอง เช่น ถ้าเกิดเขาถามว่าวันนี้เนี่ยคุณเอาอะไรมาให้เรา What do you bring to us today? น้องอาจจะบอกได้ว่า From my experience that I have been working in the customer service field, I know I realize myself that I I am a customer service oriented and I can provide exceptional service to all the customers เห็นไหม ดังนั้นน้องสามารถที่จะใช้คำพูดนี้โยงเข้าไปในประโยคของเขาได้อะค่ะ นั่นหมายความว่าทุกคนก็ต้องรู้นะว่าคำนี้มันแปลว่าดีเลิศ และมันจะใช้ในงานบริการที่เป็นขั้น premium service มาก ๆ ค่ะ